มาชมการตกแต่งห้องแรกเลยนะครับซึ่งตอนนี้ปิงก็พาทุกท่านขึ้นมายังชั้น 7 แล้วนะครับเราจะพามาชมการตกแต่งของห้อง Ocean View Family Suite นั่นเองนะครับซึ่งห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับที่มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูก2คนนั่นเองนะครับในส่วนของการตกแต่งห้องนะครับภายในเนี่ยจะมีความสวยงามและลงตัวขนาดไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับบริเวณทางเดินนะครับของแต่ละห้องเนี่ยป้ายหน้าห้องนะครับเขาจะใช้ไม้ที่เป็นสีบีดนะครับตกแต่งทุกห้องเลยทีเดียวนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่คุณผู้ชมทางบ้านจะสังเกตได้นั่นก็คือในเรื่องของพรมปูพื้นนะครับเขาจะใช้พรมที่เป็นการคุมโทนสีที่เป็นคอนเซปต์หลักของทางโรงแรมนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามีความสวยงามและลงตัวมากๆเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับที่นี่เขายังมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับหัวดับเพลิงเวลาที่เกิดไฟไหม้นะครับรวมถึงตัวจับสัญญาณควันเวลาไฟไหม้อีกด้วยนะครับและอีกหนึ่งอันนะครับเป็นสัญญาณกริ่งนะครับเตือนเวลาที่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นนะครับให้ทุกคนเตรียมตัววิ่งออกจากตึกนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวปิงพาเข้าไปชมห้องตัวอย่างนะครับที่จะพาคุณผู้ชมทางบ้านมาดูการตกแต่งสวยๆในวันนี้นะครับ ห้องนี้เลยนะครับห้องหมายเลข719นะครับเดี๋ยวใช้คีย์การ์ดนะครับ ตามเลยครับ ครับผมแล้วตอนนี้นะครับปิงก็อยู่ภายในห้อง Ocean View Family Suite แล้วนะครับนี่ก็คือบรรยากาศภายในนั่นเองนะครับคุณผู้ชมและขอกระซิบบอกนิดนึงนะครับว่าสำหรับห้องนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นห้องที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Holiday Inn เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งภายในห้องนี้นะครับจะมีพื้นที่ทั้งหมด 75 square เมตรด้วยกันนะครับและการตกแต่งภายในนะครับเขาจะเน้นการตกแต่งในสไตล์ Modern Contemporary นั่นเองนะครับ ซึ่งวัสดุหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เลือกเข้ามาตกแต่งนะครับเขาจะเน้นเป็นไม้ที่เป็นสีบิดแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงตู้หรือว่าประตูต่างๆนี่นะครับผมและภายในเขาจะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับนั่นก็คือส่วนของห้องนอนผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนของห้องนอนเด็กซึ่งทั้ง2ห้องนี้นะครับจะมีห้องน้ำในตัวด้วยรวมถึงในส่วนของระเบียงอีกด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับการตกแต่งแต่ละส่วนกันเลยนะครับเริ่มจากส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับสำหรับห้องนอนของผู้ใหญ่นั่นเองนะครับภายในก็จะมีตู้เซฟนะครับ เสื้อคลุม แล้วก็จะเป็น ที่รีดผ้าเตารีดแล้วก็ slipper นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะครับส่วนมุมด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งพักเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งโดยการใช้รูปภาพนะครับที่เป็นภาพวาด สำหรับการตกแต่งภายในห้องนอนผู้ใหญ่นะครับเรียกได้ว่ามีความสวยงามและก็ลงตัวมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโซฟาที่ปิงนั่งอยู่นี้นะครับก็เป็นโซฟาขนาดพอเหมาะเลยสำหรับ 2-3 ที่นั่งนั่นเองนะครับในส่วนของด้านซ้ายมือปิงนี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานรวมถึงมินิบาร์เล็กๆนะครับซึ่งมินิบาร์เนี่ยก็จะมีในส่วนของ ชากาแฟแล้วก็ตู้เย็นอยู่ด้านล่างนะครับและอีกหนึ่งระบบที่สำคัญสำหรับห้องนี้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตนะครับที่นี่จะมี2ระบบด้วยกันนั่นก็คือระบบ Wi-Fi กับ High Speed Internet ครับผม ส่วนถัดมานะครับที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือเตียงแล้วก็โต๊ะวางทีวีนะครับเตียงนี้ก็จะเป็นเตียงขนาด6 ฟุตนะครับในส่วนของหัวเตียงก็จะมีการเขาเรียกว่าทำเป็น texture นะครับดึงมิติออกมาให้ดูแบบโดดเด่นนะครับด้วยไม้สีบีดนั่นเองแล้วก็จะมีแซมด้วย ผ้านะครับนี่เลยเป็นผ้าแบบนี้และสำหรับด้านหลังของปิงนี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของระเบียงนั่นเองนะครับที่แขกต่างๆเวลามาพักผ่อนนะครับสามารถออกไปรับลมชมวิวนะครับและจากจุดนี้นะครับที่เรายืนอยู่เนี่ยเราสามารถมองเห็นวิวของเกาะล้านนะครับยันแหลมบาลีไฮเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับที่ปิงจะพาไปชมกันนั่นก็คือในส่วนของการตกแต่งภายในห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าห้องน้ำเนี่ยเขามีการตกแต่งอย่างไรบ้างครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศสวยๆนะครับภายในห้องน้ำนั่นเองนะครับซึ่งห้องน้ำนี่นะครับเขาก็มีการแบ่งตัวอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนเปียกและก็โซนแห้งนะครับอย่างดีไซน์ของตัวเคาน์เตอร์นี่ครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์รูปแบบยาวนะครับแต่ว่ายังคงคุมโทนสีนะครับที่เป็นสีออกแนวส้มๆหรือว่าสี earth tone นั่นเองนะครับผมในส่วนของตัว top เนี่ยนะครับก็จะใช้วัสดุที่เป็นหินอ่อนนะครับและอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่ามีดีไซน์ที่สวยงามและเป็นจุดรวมสายตาเลยนั่นก็คือในเรื่องของกระจกนะครับที่นี่เขาจะใช้กระจกบานใหญ่ถึง3บานด้วยกันนะครับก็น่าจะถูกใจสำหรับคุณสาวๆนะครับที่ชอบเวลาเข้ามาในห้องน้ำแล้วแบบแต่งตัวสำรวจตัวนะครับหรือว่าแต่งหน้าก่อนที่จะออกไปข้างนอกนั่นเองนะครับและในส่วนของโซนอาบน้ำนะครับที่นี่จะมีถึง2จุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็จะเป็นอ่างอาบน้ำที่ปิงนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็จะใช้ตัว top เนี่ยเป็นหินอ่อนอีกเช่นกันแล้วก็ จากจุดนี้นะครับเวลาเรานอนอาบน้ำในอ่างเนี่ยนะครับเราจะสามารถรับชมวิวของชายทะเลพัทยาได้อีกด้วยนะครับและอีกหนึ่งโซนเลยสำหรับที่อาบน้ำนะครับก็จะเป็นฝักบัวแบบ shower rain นะครับแต่ว่าจะมีตู้กระจกกั้นนะครับเพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นออกมายังโซนแห้งนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่เรียกได้ว่าเข้ามาแล้วมีสีสันที่สวยงามสะดุดตามากๆเลยนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าห้องนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีนั่นเองนะครับด้วยขนาดตัวเตียงนั่นเองนะครับซึ่งการตกแต่งภายในนะครับก็จะออกแนวแบบเหมือนโลกใต้ทะเลนะครับยกตัวอย่างเช่นเตียงนี่นะครับก็จะเป็นเตียงรูปปลาวาฬนั่นเองนะครับแล้วบนผนังหัวเตียงนะครับก็จะเป็นในส่วนของเปลือกหอยนะครับซึ่งโทนสีการตกแต่งของห้องนี้นะครับก็จะเน้นโทนสีหลักนะครับก็คือสีส้มน้ำเงินและก็ขาวนะครับซึ่งเป็นโทนสีหลักของทางโรงแรมนั่นเองนะครับผมและภายในห้องนี้นะครับก็จะมีมุมของเกม PlayStation นะครับไว้ต้อนรับน้องๆนะครับเวลาที่มาพักผ่อนอีกด้วยนะครับ ครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องน้ำนะครับสำหรับห้องนอนเด็กนั่นเองนะครับผมซึ่งการตกแต่งหลักๆนะครับก็จะมีความเหมือนและก็คล้ายคลึงกับห้องน้ำผู้ใหญ่นั่นเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่แปลกตาและมีความสวยสดงดงามมากขึ้นนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องโมเสกที่ใช้ปูผนังทั้งสองด้านนะครับเรียกได้ว่าจะมีสีสันที่สวยสะดุดตาเข้ามานั่นเองครับ ครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศภายในของห้อง City Ocean View นั่นเองนะครับสำหรับสไตล์การตกแต่งนะครับก็ยังคงคอนเซปต์แบบสไตล์ Modern Contemporary นั่นเองนะครับซึ่งที่นี่นะครับเขาจะเน้นการตกแต่งที่ใช้ไม้เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเตียง หัวเตียง โต๊ะข้างเตียงนะครับหรือว่าชั้นวางทีวีและโต๊ะทำงานนั่นเองนะครับและโทนสีหลักนะครับสำหรับห้องนี้นะครับจะเน้นอยู่2สีด้วยกันนั่นก็คือสีฟ้าน้ำทะเลและสีบีชนั่นเองนะครับผมแต่ที่พิเศษสำหรับห้องนี้นะครับที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักนั่นก็คือสำหรับหมอนนะครับที่นี่จะมีหมอนอยู่2แบบด้วยกันนั่นก็คือหมอนแบบ soft แล้วก็แบบ firm นั่นเองนะครับแบบ soft เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายมากกว่านะครับส่วนแบบ firm จะเป็นหมอนที่มีความแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงและส่วนใครที่แบบว่าเป็นภูมิแพ้นะครับซึ่งที่นี่เขาจะมีหมอนที่เป็นแบบโฟมด้วยนะครับรับรองได้เลยว่าคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับจะไม่เป็นภูมิแพ้อย่างแน่นอนนะครับ และในส่วนของการตกแต่งอื่นๆนะครับที่นี่เขาก็จะใช้ในเรื่องของรูปภาพต่างๆสีสันต่างๆเข้ามาตกแต่งนะครับ ครับผมในส่วนของห้องน้ำสำหรับห้องนี้นะครับจะมีความพิเศษอยู่หนึ่งอย่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะเสนอให้ได้ชมกัน นี่นะครับ นี่เลยจะเป็นห้องน้ำแบบ C2 นั่นเองนะครับถ้าห้องนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นคู่รักเวลามาฮันนีมูนหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็หรือว่าถ้าใครแบบเขินอายนิดนึงนะครับก็ดึงลงมาครึ่งหนึ่ง เปิดโชว์ไว้แบบพอแบบเป็นจุดสนใจกุ้มกิ่มนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูการตกแต่งด้านในดีกว่านะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับก็จะเน้นการตกแต่งแบบเรียบง่ายนั่นเองนะครับแต่ว่าเน้นพื้นที่ใช้สอยเป็นหลักนะครับในส่วนของตัวเคาน์เตอร์นี่นะครับก็จะเป็นวัสดุที่เป็นหินอ่อนนะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นตรงผนังด้านข้างกระจกนะครับจะเป็นกระเบื้องโมเสกสีฟ้า น้ำทะเลนั่นเองนะครับและสำหรับห้องน้ำที่นี่นะครับส่วนใหญ่แล้วทุกๆห้องเนี่ยจะเป็น see-through หมดเลยแล้วก็จะเน้น การใช้กระจกบานใหญ่นั่นเองครับคุณผู้ชม แบบนี้นะครับ ครับผมและสำหรับอีกหนึ่งห้องนะครับที่เป็นห้อง connect กันนะครับนั่นก็คือห้อง City Ocean View แบบเตียงเดี่ยวนั่นเองแต่ว่าความพิเศษนะครับของห้องนี้จะอยู่ตรงห้องน้ำนั่นเองนะครับสำหรับห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นอ่างอาบน้ำแบบขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะมีเฉพาะห้องที่เป็น connecting กันเท่านั้นนะครับในส่วนของการตกแต่งอื่นๆนะครับก็จะคล้ายคลึงกับห้อง City Ocean View แบบเตียงคู่นั่นเองครับ เชื่อว่าวันนี้นะครับสไตล์การตกแต่งสวยๆที่ปิงนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับน่าจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมทางบ้านไม่